โอเคครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม soul knight นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในรายการท่านผู้เฒ่าชูวับอีกแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนด้วยนะครับ เอาละวันนี้เราจะเล่นตัวฮีโร่ตัวหลักเลยนะ คือ เดี๋ยวไปเอาปืนกันก่อน อันนี้ผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะ เพิ่งหัดเล่นได้ไม่นานเท่าไหร่ ล้อมเอาเรดดราก้อนไปแล้วกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นโหมดนี้โหมดไอประตูมิติวาร์ปเนี่ย Portal โบราณเนี่ยกดเข้าไปเลย คือเหมือนเราต้องการอาณาเขต แล้วก็สู้กับพวกมอนสเตอร์ โดยการที่เราต้องจ่าย 500 อัญมณีเพื่อเข้าไป ระวังกับดักบนพื้น มันก็คือเป็นโหมดการย้อนเวลาที่เราจะกลับเข้าไปดูอดีตที่เคยผ่านมาของอะไรพวกนี้มั้ง ไม่อ่านเนื้อเรื่องอยู่แล้ว รู้อยู่ใช่ไหมท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมชูวับไม่อ่านเนื้อเรื่องอะ จะมาดูเนื้อเรื่อง อย่ามาดูช่องนี้ปับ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 คืออันนี้ผมปิดเพลงไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะติดลิขสิทธิ์อะไรนี่ไง ก็เลยต้องปิดไว้ปับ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  มาดิครับ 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 ไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ มาเลยครับ มาเลยครับ เอาเลยครับ แล้วความแม่นยำเอาไปศูนย์ เฮ้ย นี่มันโซน อ๋อ ถ้าเข้าโซนตรงนี้จะทำให้กระสุนยิง แรงขึ้นเหรอวะ เพิ่งรู้นะเนี่ย ความรู้ใหม่ ปืนพกชั้นเร็ว มาดิครับ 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 เฮ้ย แล้วถ้าเราทำอย่างนี้ล่ะ ฮึบ วาราคิราบลา โอเค เคลียร์ ความไว้ใจ บลาบลาบลา กูไม่อ่านเนื้อเรื่องนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้ โอรา เพิ่มพลังโจมตี ระดับ hyper speed เฮ้ย เครื่องจักรกำลังจะระเบิด หลบสิครับ รอเฮียอะไรล่ะ ปะชิว ระเบิดไปแล้ว นักบัว กูไม่อ่าน ไม่อ่านอะไรทั้งนั้นล่ะครับ มันจะมีเว็บมาใช่ไหม8 วิเหรอ เฮ้ย เปลืองเวลา เริ่มเลยได้ไหม เนินเลย1 วิมาละ เว็บเล็กเลเวล1มาเลย ฉันไม่กลัวแกหรอก ไปดักหน้าประตูวาร์ป มาเลยครับมาเลยครับโอเคจบเว็บนี้ละ มันจะมาอีกทีกี่ตอนไหนไม่รู้แต่กูไปละ <coughs> โอรา คือเราต้องมาตามหาตัวคนที่โดนขังอย่างเงี้ยด้วยนะเพราะว่ามันจะไปปลดล็อกอุปกรณ์ที่คอยป้องกันเวฟ เจ็บ ขอบคุณที่ช่วยโอเค ไปทำงานซะแต่แก โอเควับ ไปอีกห้องดิ ไหนมีอะไรบ้างอันนี้คือศูนย์ซ่อม อันนี้คือหอคอยเลเซอร์อันนี้คือกับดักเหล็ก อันนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บไป ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ วางป้อมปราการชึบ กูตั้งผิดที่หรือเปล่าเนี่ย นั่นไง กูตั้งผิดที่จริงด้วยไม่ ต้องเริ่มใหม่โอเคตัดภาพเริ่มใหม่ <laughs> สัตว์ โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ9 วิโดยที่ไม่ได้เอาปืนมาสักกระบอกหนึ่ง ชีวิตอนาถ โอ้อย่าเพิ่งไปบวกกับตรงนั้นเลยน่าจะเจ็บ มาเลยเจ้าปีศาจร้าย เอาดิกู ดักกูแคมป์อะ แคมป์บ่อครับ โอเค เวฟจะมาไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่า ไปเราต้องไปเคลียร์ก่อนโอ้ มาปุ๊บเจ็บปั๊บโอ้ ลบแบบดิจิตอล เฮ้ยอะไร ได้อะไรมาอ้าวไม้แบดมินตันเหรอ ใช้ยังไงโอ้โอเคกวาดล้างละ สวัสดีครับช่างเครื่องกล ปับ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 โอเค เวฟยังไม่มาไปอีกรอบแล้วกัน ปับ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 เฮ้ยหลบแบบดิจิตอลโอ้ โอ้โอ้โอ้อย่ายิงเลยครับอย่ายิงเลยพี่ผมแค่แวะมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ โอ้อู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 ้กระสุนเยอะจังหลบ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 ปับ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 กูมีดาบ เอาไข่ปะเนี่ย โอ้รู้สึกเจ็บหัวจังเลย โอ้ อย่าไปโดนนะกลายเป็นน้ำแข็งเลยนะเจ้าหน้านี่นายจ๋าไอสัตว์อินเดียปลอม เฮียรอริงยังชัดเลย ไอสัตว์รอลิงก็เพี้ยนไอเฮีย อะไรวะ กระสุนกระเด้งกลับทนตานต่อไฟความเสียหายระเบิดพลังชีวิตสูงสุดแล้วกัน ว่าด่านนี้ไม่น่าจะมีไฟนะมันก็ต้องมีดิข้างล่างนี้นะ โอเคครับมาแล้ว ปืนกล มานี่บาบ ตั้งตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ปืนกลกว้างไหมวะ รัศมีกว้างอยู่ เว็บจะเริ่มในอีก9วิ พร้อมครับ พร้อมบวกเสมอ ที่จริงเท่าทนทานต่อไฟมาอ๋อแมปฝั่งนู้นมันมีไฟนี่หว่า ทำไมไม่ทนทานต่อไฟมาวะ ปะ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 มานี่มานี่ลากมานี่ มานี่มานี่มานี่มาเร็วมาเร็ว พวกหมูป่า หมูป่าร้าย กูดักแคมป์หน้าประตูบ้านมึงเลย เคลียร์ wave เคลียร์ wave เคลียร์ wave โอ้โอ้รอ ไม้แบดมินตันบวก2ฮึบปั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 บ ไม้แบตอันตราย น้อยเนี่ยไม้แบตอันตราย รู้ไหมคนสามารถตายได้เพราะลูกแบต หรือเปล่าวะไปไหนมาละ นี่ไง กอบลินร้าย เดี๋ยวกูเรียก กอบลิน Slayer มาจัดการใน แต่ ปืนกูก็กากาก กระจอกวันนี้มีอีกไหม มาแล้วครับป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 ับโอ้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 คุณอาบาทาตาโอ้โห กระสุนเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหหลบแบบดิจิตอลด้วย หลบสิครับรออะไร เฮ้ย level up ไหนดูซิ ชาลงอัญมณีแล้วก็ อัญมณีกัน ซาซาซาปี๊บปี๊บ อะไรวะ อ่านไม่ทัน หรือไม่ทันได้อ่านปับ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 ปืนร้ายแรงปืนร้ายแรงโอ้โอ้เจ็บเจ็บไอสัตว์เจ็บ ตืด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  ไปไหนละ ปับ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  เฮ้ยเว็บจะเริ่มใน9วิ ชิบหายแล้วไม่เป็นไรเรามีปืนกลอยู่ปืนกลร้ายแรง โอ้ โอ้ แล้วกูไปรับกระสุนทำไมโอเคล้างละโอ้โอ้อ่ะ ยอดเยี่ยม ก่อน ไหนอันนี้คืออะไรศูนย์ซ่อมอันนี้คือกับดักเหล็กโอเคมานี่กูใช้เป็นละ ตืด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  ตั้งไว้อย่างนี้ใช่ไหม ไหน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 ปับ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 มาดิมาดิโอ้โอ้ ตัวเหี้ยอะไรวะยิงเลเซอร์ได้อะไรวะเนี่ย โอ้ ฉลาม โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บ เริ่มใน10 วิ โอเคกวาดล้างได้ ไปเคลียร์ wave กันก่อน ฮึชปับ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 มาเปิดก่อนเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบ โอ้ปืนกูกากโอ้ โอ้ โอ้ถอยถอยถอยโอ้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  โอ้โอ้โอ้ถอยถอยสิครับอยู่ไม่ได้แล้วครับกลับบ้านเถอะ <laughs> เจ็บใช่ไหม นี่สินะพลังการวาบหนี ไม่เข็ด ไม่เข็ด หัวใจดวงนี้ไม่รับเออมึงออกมาได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อน โอ้ โอ้ยเหี้ยออกมาได้ด้วย อันตรายมาก โอ้มันออกมาได้ด้วยครับ สิ่งมีชีวิตไม่ได้ถูกขังไว้ในดันเจี้ยนหรอวะ สิ่งที่อยู่ในดันเจี้ยนมันก็ควรอยู่ในดันเจี้ยนสิ กดไปเลย ทำลายกรงนายเป็นใครนะไอ้หนู อะไรของนาย ใหญ่8 เท่า บอส กูไปใส่ไอ้นี่ได้ไหมเนี่ย ฉลาม หวังว่าหน่วยความจำคงจะไม่เต็มก่อนนะ โอ้มันระเบิดใส่ด้วย ไอ้เดี๋ยวเลือดกูเลือด เหี้ยไม่ได้ดูเกือบตาย โอ้ เวล3แล้ว ความกว้างของลำแสงไม้คทาทักษะเอฟเฟกต์ รีเฟรชใหม่ดิ ต่อการแช่แข็งสำหรับศัตรูเดี๋ยวได้ใช้แน่เอาไปก่อนแล้วกัน อู้ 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 ถ้าดูท่าไม่ดีกูต้องหนีก่อนเลยสินะ อู้โอ้โอ้โหแตก ตายตายปับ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 เฮ้ยได้อะไรมาเก็บเก็บเก็บ กูจะตายกูจะตาย รอรีก่อนรอรีก่อน กูจะตาย มึงมีพลังอะไรทำไมมึงเป็นซุปเปอร์ไซย่าสีทองได้ ฟาบ ฟาบ โอ้โหแม่งถึกว่ะไม่ตายด้วยโอ้โห อะไรวะเนี่ยเขียวๆเกต เฮ้ยบวก12เลยเหรอ เย็ดเคเท่ว่ะ ใส่ไม่ได้เหรอใส่ไม่ได้เหรอ โยนเหรียญให้เทวรูป อู้ UFO โอ้ พ่อมันมาแล้ว พ่อมันมาแล้วครับ เอเรียนร้าย เออเราเป็นดิจิตอล มาแล้วชาร์จคาเมคาเมห้าไอ้สเตเกือบตาย โอ้โห มีแววว่าจะตายเอง ไปไหนหมดละ ไปเคลียร์แล้วเหรอ ยางนี่ โอ้นึกว่าพวกเดียวกัน โอ้ โอ้ เลือดหมดแล้ว โล่หมดแล้วโล่แตกไปแล้ว อะไรวะ กระสุนคิริคอลเจาะทะลุเพิ่มระยะโจมตีอาวุธประชิดเจาะทะลุได้ดิ ฮึบพอ โอ้ตังไม่พอ ฮึบเปิดมาเต็ม โอ้นอนลาวา ชีพหายเจอบอส โอ้ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ วาร์ปสิครับรออะไร พี่ครับขอเลื่อนหน่อย โอเครอด โอ้โหเดือดชิบหายตัวเหี้ยอะไรวะนะเมื่อกี้ เดือดซาด แล้วมันจะต้องเล่นไปถึงเมื่อไหร่วะ โอ้ ไอ้พวกตัวหายตัวมันตีด้วยปืนไม่ได้นะมันล่องหน เออ อ้าวแม่งกำแพงปิดซะด้วย ไปทางไหนต่อดีข้างบนข้างล่างซ้ายขวาข้างบนห้องบอสข้างล่างห้องตัง เนนี่ ฮึบอาคุโนปาทาทา อู้รุนแรง ตรงไหน โอ้ เฮ้ยเราทิ้งสโคปไว้ตรงไหนวะ อู้ แรงซ่าไปไหนละมันต้องมีดิ นี่ไง ปืนตกเพียบเลย ตั้งไว้ก่อน กลับไปกันบ้านน่ะ กันบ้านได้ละ กูอัดคลิปมากี่นาทีแล้วเนี่ย โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วก็เอาไว้ติดตามดูต่อภาค2นะครับ สวัสดีครับ